สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับคลิปนี้อยู่กับงานเครื่องจับสะกิด หน้าเดียวนะครับตัวนี้เป็นหน้าเดียวงานสามเม็ดนั่นแหละครับแต่ว่าผมทำเป็นวิดีโอสาธิตให้ดูนะครับว่ามันจะต้องทำงานอย่างไรนะครับโอเคผมเปิดเครื่องก่อนปกติเขาตั้งหน้าสี่กันนะครับไม่เล่นให้ตั้งเอี่ยวนะนี่คือสะกิดนะครับสะกิดหน้าเดียวแทงหกเนาะโอเคเปิดเครื่องตอนนี้แล้วนะครับเปิดแล้ว ถ้าหากมีหก เครื่องสั่นนะครับ เห็นไหมครับเครื่องสั่นเนาะตัดไฟ มีหก นี่นะครับสั่นนะครับตัดไฟ สั่นตัดไฟนะครับนี่คือสะกิดหน้าเดียวนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาเทสงานนี่นะครับตัวงานของคลิปนี้เลยนะครับเครื่องจับสะกิดหน้าเดียวอันดับแรกเปิดเครื่อง เปิดเครื่องนะครับไฟสีเขียวขึ้นนะครับ พร้อมทำงานนะครับ จะเห็นกันไหมเนี่ยนี่เนาะอันนี้คือตัวสั่น หากหกขึ้น สั่นพร้อมกัน นะครับสั่นพร้อมกัน มีหกเมื่อไหร่จะสั่นพร้อมกัน นี่นะครับ สั่นแล้วก็ตัดพร้อมกันนะครับตราบใดเมื่อเครื่องตัวแม่เขาสั่นนะครับตัวจับก็จะสั่นตามนะครับตราบใดที่ตัวแม่เขาไม่สั่น ตัวเครื่องเขาก็จะไม่สั่นนะครับงานตอนนี้นะครับเป็นเครื่องจับสะกิดหน้าเดียวนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านอื่นท่านใดสนใจนะครับ งานง่ายๆนะครับกินอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปลงทุนนะครับเบอร์โทรช่าง ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับเบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันนะครับทักมาสอบถามได้สำหรับคลิปนี้นะครับเครื่องจับสะกิดหน้าเดียวจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ